Three.
ขอกราบ อ่านมัสการครับถวายความเคารพแก่พระราชเมธีวิชระดีหลกครับอาจารย์ สอนตำแหน่งพระอาจารย์สอนประจำวิชาครับ วิชาพระไตรปิฎกนะครับแล้วก็ กราบพระภิกษุและสามเณรทุกรูปนะครับและฆราวาสนักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอรายวิชาพระไตรปิฎกครับเรื่องขุททกนิกายนะครับ วันนี้หัวข้อการนำเสนอจะมีสองหัวข้อด้วยกันนะครับก็คือขุททกปาฐะและธรรม และธรรมะ ปาฐคาถานะครับซึ่งขุททกปาฐะนะครับจะเป็น นิกายที่สั้นๆย่อๆนะครับที่ คนส่วนใหญ่เราจะนำมาสวดมีทั้งหมดเก้าคาถาด้วยกันนะครับ ขุททกปาฐะนะครับก็จะเป็น หัวข้อสำคัญนะครับ ขุททกะนะครับขุททกปาฐะนิกายนะครับเป็นบทบาลีนะครับเป็นบทสั้นๆน้อยๆนะครับที่พระภิกษุทั้งในประเทศและต่างประเทศส่วนใหญ่ครับที่จะนำมาสวดครับผมมีทั้งหมดเก้าคาถาคาถาแรกนะครับเป็นสรณคมนะนะครับจะเป็น คาถาที่ใช้สำหรับพระที่อุปสมบทนะครับก็แต่ก่อนเขาจะย่อให้สั้นลงมาสำหรับสิกขาบทสามเณรและก็ตัดให้มันสั้นจนให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นทัศนสิกขาบทคือศีลสามเณรสิบข้อนะครับ อันนี้เป็นศีลของสามเณรประพฤติอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศีลทั้งห้าและเอาศีลข้อที่เปลี่ยนจากข้อที่สามจากกาเมมาเป็นห้ามประพฤติผิดในพรหมจรรย์นะครับ แล้วก็จะนำศีลข้อหกถึงข้อสิบมาเสริมเพิ่มเติมแต่งนะครับก็จะขอเพิ่มเติมอีกครับว่าสรณคมนะกับทัศนสิกขาบทจะต่างกันโดยที่ว่าถ้า สรณคมนะนี่จะเป็น สำหรับพระเดิมลดมาถึงสามเณรและลดมาให้ประชาชนหรือฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปได้ใช้เพราะว่าหนึ่ง เพื่อน้อมนำแก่พุทธศาสนาเช่น พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิและสังฆังสรณังคัจฉามิ ครับสรณะนี่ก็คือเครื่องที่กำจัดพยานอันตรายต่างๆนะครับ ต่อมาครับอาการสามสิบสองนะครับก็เช่นไม่จะเป็นผมเล็บหนังนะครับฟันนะครับแล้วก็เนื้อเอ็นกระดูกหรือเกสาโลมานะขาทันตาที่เราได้ท่องกันตอนบวชนะครับ เป็นต้นนะครับเพื่อจะเป็นอารมณ์กรรมฐานพิจารณาความไม่งามนะครับ ต่อไปนะครับ ปัญหาของสามเณรนะครับก็ทัศนสิกขาบทกำเนิดศีลสิบนะครับปัญหาสามเณรเบื้องต้น อะไรชื่อว่าหนึ่งนะครับจัดเป็นด้วยอาการจัดชื่อว่าสองนะครับคือ อะไรที่สามเณรประพฤติไม่งามไม่ดีไม่งามเราก็จะทำเรียกว่าการทำกรรมคือการมาลำทำโทษและ อบรมสั่งสอนนะครับประการต่อไปมงคลสูตรนะครับจะเป็นพระเจ้าตอบปัญหามงคลทั้งหมดสามสิบเจ็ดประการหรือมงคลทางชีวิตนะครับ หรือบทที่เราสวดเสวนานะครับจะพาลานังนะครับปฏิตานังเสวนานี่จะเป็นต้นครับมงคลทั้งสิบประการนะครับ รัตนสูตรนะครับบทสวดพรรณนานะครับพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆพระคุณนะครับและอ้างสัจจวาจาอำนวยสวัสดีครับมงคลนะครับ ข้อที่หลังก็จะเป็นการอ้างอิงถึงขุททกนิกายที่ได้ยกมานะครับส่วนติโรโคทกะพุทธกันนะครับกล่าวถึงการอุทิศและ ส่วนกุศลว่าเราทำบุญให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับในภูมิภพอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นการแผ่เมตตาหรือการกล่าวถึงผู้ล่วงผู้ล่วงลับนะครับ ต่อไปนะครับ นิธิกันนะครับนิธิกันคือการสะสมทางโลกนะครับ ไม่จะยังยั่งยืนนะครับและและแต่บุญกุศลที่ทำไว้เป็นทรัพย์ที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าให้ใช้เราติดตัวไปตลอดนะครับก็จะถึงทุกวันนี้และก็กรณียเมตตาสูตรนะครับกล่าวถึงการแผ่เมตตาไปยังทุกหมู่เหล่านะครับก็อันเดียวกันครับ โรธบุญกันคือเป็นเนื้อหาของขุททกนิกายจะบอกว่าเป็นเนื้อหาที่สั้นๆย่อๆเข้าใจง่ายแต่ต้องไปศึกษาต่อให้ลึกซึ้งนะครับจะเป็น นิกายที่สั้นกว่าเพื่อนย่อกว่าเพื่อนและต้องศึกษานะครับถึงจะเข้าใจ ต่อมาครับเป็น ธรรมธรรมปะ ธรรมปทคาถานะครับบทธรรมบทว่าด้วยบทแห่งธรรมนะครับหรือเขียนบทธรรมบทก็ได้นะครับสุภาษิตนะครับสั้นๆว่าประมาณสามร้อยข้อนะครับในที่นี้ทำข้อความสุภาษิตของอาจารย์สุชีพปัญญานุภาพนะครับหรือวงเล็บสองพันห้าร้อยห้าสิบได้สรุปไว้เริ่มต้นในหนังสือพระไตรปิฎกฉบับประชาชนตัวอย่างสิบข้อดังนี้นะครับเราจะยกมาสิบข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็ไม่พึงนะครับไม่พึงมองความผิดพลาดของผู้อื่นที่เขาไม่ทำและมองดูสิ่งที่ตนทำแล้ว ยังไม่ทำเท่านั้นคือข้อนี้จะเป็นประมาณว่าเราจะไปดูถูกคนอื่นประมาณนี้ว่าให้เราดูตัวเองก่อนที่จะไปว่าผิดเขาว่าเขาไม่ดีแล้วดูก่อนว่าเราดีดีพอหรือยังครับอันนี้จะเป็นคำสอนต่างๆข้อที่สองครับดอกไม้ ดอกไม้ที่น่าชอบใจมีสีแต่ไม่มีกลิ่นเหมือนวาจาสุภาษิตที่ไม่มีผลแก่ผู้ที่ไม่ทำตาม เช่นเราจะสวยงามสั่งสอนผู้อื่นไปเพียงใดเราจะรับฟัง พระเช่นพระท่านเทศเรารับฟัง เราห่มขาวนุ่งขาวเข้าวัดแต่ท่านได้พฤติทำตามท่านยังประพฤติชั่วประพฤติผิดประพฤติ ผิดละเลยศีลต่างๆเช่นศีลข้าห้าข้อท่านละเมิดทั้งห้าข้อเข้าไปเนี่ยก็เหมือนดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นท่านสวยแค่ท่านไปวัดเข้ารูปแต่งกายแค่นั้นเองต่อไปในมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ตนที่พึ่ง ตนที่ถึงฝั่งมีน้อยคนที่ คนนอกนี้วิ่งเลาะไปตามชายฝั่งเท่านั้นนะครับมนุษย์ทั้งหลายนะครับเข้าฝั่งนี้น้อยมากครับเช่นคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆคือเรื่อง ครูครูนี่เป็นเรือจ้านักเรียนก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นคุณครูนะครับครูเนี่ยเราจะส่งนักนักเรียนถึงฝั่ง ปัจจุบันนี้เราเห็นได้ว่านะครับนักเรียนนี่ก็ได้แตกระแหงกันหมดนะครับก็คือถึงฝั่งจะน้อยส่วนมากจะติดเพื่อนตามเพื่อนเลาะและบ้างอะไรต่างๆเช่น ครับตอนนี้เลาะวิ่งไปตามชายฝั่งนี่ก็คือเป็นหนึ่งในคำพระไตรปิฎกนะครับที่ว่าครูส่งไปถึงฝั่งส่วนส่วนส่วนมากปัจจุบันนี้ครับเช่นมั่วสุมกันบ้างอะไรกันบ้างอันนี้เราก็ต้องนำไปสอนลูกหลานท่านที่บ้านได้นะครับ ว่าให้เข้าเกาะเข้าเรือของครูเพื่อจะให้ไปถึงฝั่งนะครับ ต่อไปสีครับคนที่มีศรัทธาไม่กตัญญูตัดช่องนะครับมีโอกาสถูกขจัดหมดหวังและเป็นบุคคลสูงสุดคำอธิบายนะครับ คนคำอธิบายด้านดีของคำด่าลึกในทางลึกนะครับอันนี้ก็คนที่มีศรัทธานะครับคนไม่กตัญญูคือตัดช่องมีโอกาสถูกขจัดหมดหวังเป็นบุรุษสูงสุดนะครับคือ คนที่ไม่ศรัทธาแก่พุทธศาสนาคนที่หมดความเชื่อและคนที่ไม่กตัญญูต่อคนที่เลี้ยงดูหรือคนครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนท่านมานะครับท่านจะตัดโดนตัดสินว่าท่านไม่ถึงบุรุษผู้สูงสุดนั่นเองครับ ข้อที่ห้านะครับผู้ใดประทุษร้ายคนบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสบาปย่อมสนองคนพาลนะครับเหมือนฝุ่น เหมือนฝุ่นซัดลมทวนไปทวนลมเช่นตอนนี้นะครับก็จะเหมือนว่าคนคนพาลครับแต่คนบริสุทธิ์ก็คือ คนคนบริสุทธิ์อ่ะที่ว่าผมจะยกตัวอย่างครับมีคนบริสุทธิ์กับคนผู้ที่เป็นอันธพาล ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้อ่าถ้าเราเป็นผู้สุทธิ์และผู้มีผู้อันธพาลมากระทำเราผู้อันธพาลนั้นจะได้รับการตอบสนองเช่นถ้าเป็นบ้านเมืองยกตัวอย่างง่ายเช่นกฎหมายจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขจัดฝุ่นนั้นไปทวนลม นะครับก็จะเป็นคำเบื้องต้นนะว่า คนพาลนั้นจะโดนย่อมบาปย่อมสนองคนพาล เหมือนฝุ่นซัดไปทวนลมก็จะถ้าบ้านเราก็จะมีกฎหมายครอบคลุมข้อนี้อยู่เราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เขาเป็นคนผ่านมาทำเราซึ่งไม่มีเราไม่มีกิเลสเรามีอะไรในใจอันนี้ก็จะเป็นทางกฎหมายยกตัวอย่างง่ายๆคนเลี้ยงโคใช้ ท่อนไม้นะครับ ใช้ไม้ค้อนไปหา เอาไปนะคนที่เลี้ยงโคคนเลี้ยงโคครับใช้ท่อนไม้ต้อนโคไปหาที่กินเช่นเดียวกับความแก่และความตายที่ต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไปนะครับ อันนี้เราเราเราเปรียบเสมือนรถดีกว่าครับรถจะมีล้อหน้ากับล้อหลัง ชีวิตคนเราจะเป็นเหมือนล้อหน้าความตายจะวิ่งจะวิ่งตามชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนล้อหลัง เปรียบเสมือนถ้าเปรียบเสมือนว่าถ้าล้อหลังมันไปอยู่กับล้อหน้าแล้วรถก็ไม่สามารถวิ่งได้ก็เหมือนความตายครับว่าถ้าเกิดล้อหลังมันวิ่งวิ่งทันล้อล้อหน้าเมื่อไหร่นั่นแหละคือ ความตายของชีวิตที่ได้วิ่งเข้าหาเราเรียบร้อยครับ ข้อที่เจ็ดการล่าเริงหรือชื่นใจอย่างไรในเมื่อโลก โลกลุกเป็นไฟท่าน ท่านถูกความมืด ห่มคลุมแล้วไฉนไม่แสวงหาคุณประทีป ครับการล่าเริงชื่นใจนะครับก็เหมือนชื่นชอบในโลกลุกเป็นไฟแต่ท่านยังนิ่งเฉยท่านไม่แสวงหาความ ความประทีปหรือความสว่างที่มันจะช่วยให้โลกนั้นดับไฟลงได้เปรียบเสมือนปัญหาต่างๆนะครับเช่นทุกวันนี้ก็ อาจจะมีวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นนะครับ ว่าพระทั้งหลายท่านก็ลุกเป็นไฟตอนนี้ท่านก็เอาแต่ มองปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ผิดทั้งหมดท่านไม่ช่วยกันขจัดปัญหาเช่น ท่านรู้ว่าอ่าแยกแยะก่อนว่าองค์ไหนที่ผิดอันองค์ไหนที่ไม่ควรองค์ไหนที่ควรและท่านแยกออกเป็นทั้งสองฝั่งและช่วยกันขจัดองค์ที่ไม่ควรออกไปและยังคงรักษาองค์ที่ควรประพฤติอยู่ในศีลธรรมต่อไปครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่แปดข้อที่เก้าข้อที่สิบนะครับข้อที่แปดนะครับกล่าวถึงผู้ล่วงลับไปในการอุทิศส่วนกุศลว่าเมื่อถูกเมื่อทำถูกต้องแล้วสำเร็จแก่ผู้ล่วงลับไปได้แม้อยู่ในภพอื่น อันนี้จะเห็นได้ง่ายว่าเราก็อุทิศให้ญาติเราเช่นเราไปถวายภัตตาหาร ขออุทิศให้แก่นางนั้นนายนี้ครับญาติมิตรมิตรสหายหรือลูกบุตรธิดาต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะเป็นกล่าวถึงผู้ล่วงลับนะครับอันนี้ก็เห็นได้บ่อยนะครับ การสะสมทรัพย์ข้อที่เก้าครับการสะสมทรัพย์ทางโลก ไม่จีรังยั่งยืนแต่เป็นบุญกุศลที่ทำไว้ขุมทรัพย์ที่แท้จริงตัดตัวไปตลอดนะครับ ขุมทรัพย์ทางโลกนะครับไม่จีรังยั่งยืนนะครับก็เหมือน ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรานะครับจิตอันนี้ก็ท่านพระท่านเทศก็จะสอนบ่อยบุญกุศลที่ทำไว้จะเป็นบุญทรัพย์ที่แท้จริงอันนี้ก็จะเป็นธรรมปริศนาอย่างเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะมีแค่บาปกับบุญที่ติดตัวไปนะครับ ก็จะเหมือนปริศนาที่ท่านเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแค่สองคนเป่าไปนะครับสี่คนหามก็คือธาตุทั้งสี่ของเรานะครับ สามคนแห่ก็จะมีทุกข์นิโรธมรรคครับ แล้วก็หนึ่งคนนั่งแค่คือจิตเราเลยครับแล้วสองคนออกไปคือบาปกับบุญมิจะเหลือไว้แค่บาปกับบุญที่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงครับที่จะติดตัวเราไปวันที่เราไม่อยู่ร่างเราเขาก็ไปเผาไฟครับ ส่วนข้อที่สิบครับกล่าวถึงการแผ่เมตตาไปยังหมู่เหล่าให้มีความสุขทั่วกัน ก็เปรียบเสมือนเราการแผ่เมตตาครับสัพเพสัตตาอะไรต่างๆนะครับ ผลสุดท้ายนะครับจะเป็นข้อสรุปนะครับ ขุททกปาฐะครับสรณะสรณคมนะนะครับบทสวดแสดงถึง บทสวดแสดงถึงการนะครับการถึงที่พึ่งที่สูงสุดของ คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับทัศสิกขาบทกฎสิบข้อสำหรับสามเณรเพื่อรักษาศีลและเว้นจากความผิดต่างๆนะครับ อาการสามสิบสองรายละเอียดส่วนประกอบสามสิบสองของร่างกายมนุษย์นะครับหรือสามสิบสองประการนะครับใช้เป็น ประเด็นพิจารณาความไม่งามของสังขารนะครับ และปัญหาของสามเณรสามปัญหาธรรมของเบื้องต้นเกี่ยวกับชีวิตและการดำรงชีวิตอยู่นะครับ มงคลสูตรนะครับเป็น ของพระพุทธเจ้าทรงแสดงครับ คุณสมบัติและการกระทำที่ นำไปสู่ความมงคลและสำเร็จสู่ชีวิตสามสิบเจ็ดประการรัตนสูตรนะครับ บทสวดที่พรรณนาคุณ คุณค่าของพระรัตนตรัยสามประการคือพระพุทธพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ติโรกุทะกันนะครับแนวคิดเรื่องอกุศลส่วนกุศลเออเอกการเรื่องการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับเพื่อความสำเร็จของดวงวิญญาณและนิธิกันนะครับสอนให้เห็นว่าทรัพย์สินในโลกไม่เที่ยง แต่บุญกุศลที่สะสมที่แท้จริงติดตัวไปกรณียเมตตาสูตรนะครับการแผ่เมตตาไปยัง สัตว์ทุกหมู่เหล่าเพื่อ ความสุข ทั่วถึงกันนะครับธรรมกรกถานะครับ เน้นสุภาษิตและคำสอนสั้นๆ ที่เตือนใจให้ระวังตนเอง เช่น ไม่ความจับผิดคนอื่น คาถา คาถาบางลงใจครับ เห็นความไม่เที่ยงและความทุกข์ในชีวิตพร้อมคำแนะนำให้ตั้งมั่นในศีลธรรมนะครับ ควบคุมใจและพัฒนาตนเองให้เข้าถึงสุขนิรันดร์อย่างแท้จริงนะครับ ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับอาจารย์